อะไรล่ะ
อะไร
อะไรแหละตรงนั้น ก็ลง ยกอะไรลบขึ้นฟ้าเลย
Lan tepung tu.
ก่อนถึงหลับตาพูไง หน้าที่ทองเหรอ
Ah, ah, nanti tahu, nanti tahu, nanti
ครับ อ่าหลักไอ้นั่นที่หน้าที่ทองกันนั้น ว่าเค้นเค้นอ่ะพวกนี้ว่าเนี่ยรู้แล้วว่าผมว่าเนี่ยแต่ว่าเปิดไฟกันถึงกับดับไฟว่าพอถึงบ้านคนตรงนั้นไม่มีบ้านคนเลยบ้างแต่ครับดับไฟเลย ครับดับไฟพอว่าไอ้ไฟเรือเปิดทันที ดับไฟหน้าดับไฟมันเลย พอไปครับ
เออ
โชคดีไปถึงอูบ่ดีนะ
มันมันมันรถไอ้แบบแบบ ออโต้มันหลุดตกก็ได้เลย
ลุนตกไม่ได้ครับลุนตกไม่ได้ออโต้ลุนตกไม่ได้เลยครับ
เออกระบะได้
Hui, mana tak mari.
ผมโดนแล้วนะเรียนรถเริ่ม
สองคนแล้ว นี่อันนี้ก็เป็นเป็ดแหละเรามาทุกที่เลยนะดีแต่ไม่เม็ดแต่รถเรา
Ah, bohong ah.
เอ้า
สองสองคนแล้ว
นั่นนั่นนั่นออกมาแล้ว
ประสบการณ์เป็ด
นั่นนั่นนั่น
อืม
Minyak balik Honda tak ada minyak tu kok. Lagi. Tak buka lagi balik.
Oh, dekat ya sana.
Minyak datang kita tak tahu ni.
นกนก